สวัสดีครับกวยเตียง Channel นะครับ แล้วก็สมชายมาดี MC 0โคดนะครับวันนี้ก็บรรยากาศในช่วงเวลา 8:30 นะครับ ต่างคนก็เริ่มที่จะ ไป ทำตามหน้าที่ของตัวเองครับ ครับ ไม่มีงานอะไรเลยครับ <laughs> วันนี้แวะมาเยี่ยม ครับ แม่ ชื่ออะไรจ๊ะ
ยายทองคูณ
แม่อะไรนะจ๊ะ
คุณยายทองคูณ
คุณยายทองคูณเนาะโอ้คุณยายทองคูณทำไม หมู่หมามจังเลยครับ แม่คุณแม่ทองคูณดูครับ กับ พี่ควานสุดหล่อครับ พี่ควาน ควานชื่ออะไรครับ
ชื่อบุญจันทร์นะครับ
บุญจันทร์พี่ควานบุญจันทร์นะครับนี่โอ้โห
อ๋อ
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึง
โอเค
ครับนี่จะเตรียมตัวไปไหนครับ
วังทะลุครับ
ไปวังทะลุแล้วนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ หลาย ๆ เชือกออกเดินทางไปแล้วเนาะ นะ
ออกไปแล้วครับ
ออกไปแล้วนี่ก็กำลังที่จะออกเดินทางไปเนาะไปที่วังทะลุนะครับ
เดี๋ยว ครับผม
ครับวันนี้ก็ไม่ได้หยุดนะฮะ ครับอันนี้เนี่ยอาหารนี่ต้องตัดเองใช่ไหมครับ
เยอะ ตัดเองครับ
ตัดเอง มีช่องทางอื่นไหมครับที่ได้ค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารช้าง
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีนอกจากวังทะลุเป็นการไลฟ์สดขายอาหารช้างเนาะ
ครับผม
นี่ฮะก็ ผมอยากจะออกไปแล้วผมมาพอดีเมื่อตะกี้เจอพอดีนะฮะ ก็ อยู่ที่บ้านเนาะตอนเย็นก็กลับมาบ้านนะครับ
ครับผม
ตอนเย็นกลับบ้านนะครับ ตอนเช้าก็ ทานข้าวทานปลาเสร็จก็จะไปวังทะลุนะครับ มีหยุดกี่วันครับ
หยุด2 วันครับจันทร์อังคาร
หยุด จันทร์อังคารหยุดเนาะนะครับ แล้วก็ในช่วงเวลาที่ฝน ตก แล้วก็อาจจะมีฟ้าร้องฟ้าคะนองนี่หยุด เนาะ
หยุดครับ
ก็เพื่อความปลอดภัยของ
พา ตามกลับเลยครับเวลาฟ้าร้องพากลับเลย
อ๋อ ครับกลัวฟ้ามันลง
ครับผม
โดนเหมือนกันใช่ไหมครับ
ก็โดนเหมือนกัน
โดนตอนนั้นก็ แม่โดนเหมือนกันเนาะ
<laughs> อันนี้แค่ชุดเฉย
ครับก็ แค่สุดเฉยๆนะไม่ถึงกับนอนราบเนาะแค่สุดก็โดนฟ้าลงตอนนั้นก็
ๆใช่
สุดนะครับ ควานก็โดนเหมือนกันควานกระเด็นออกจาก
ฟังไม่กระเด็นแบบโดนแค่โซ่ดาดนิดหน่อย
ไม่ โดนแค่โซ่อ๋อโดนแค่โซ่แล้วก็มันรู้สึกว่ามันจะแป๊บๆร้อนอ๋อนี่ฮะแม่พังแม่ชื่ออะไรนะเมื่อกี้
ร้อนร้อน ยายทองคูณ
ยายทองคูณโดนเหมือนกันนะยายก็ปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีกินหญ้าอะไรก็ได้เยอะนะครับ ก็ เอาละฮะ นี่ก็เป็น มาเจอพอดีก็เข้ามาถามพอดีดู นะฮะคนที่เป็นควานช้างการเลี้ยงดูช้างมันก็ต้อง นะฮะทำได้ทุกอย่างนะครับ
<laughs>
โอเคครับ เดี๋ยวไปละ
ครับครับ
จ้ะเดี๋ยว
ครับเดินทางวังทะลุครับ
ครับผมไปวังทะลุแล้วครับ เอาขึ้นช้างขึ้นยังไงอะ ไปแล้วครับ มี ห่อข้าวไปด้วย
<laughs>
<laughs> ห่อข้าวไปกินตอนเที่ยงนะครับ
ไปกินตอนเที่ยง ครับผม
โชคดีครับผม
ครับ
ไปแล้ว เดี๋ยวช้างออกไปแล้ว ดู แม่ควานเขาทำอะไร มาดูนะ พ่อควานก็นั่งเฉยๆครับ ส่วนแม่ควานก็เก็บขี้ช้างนะครับตรงนั้น <laughs> นะครับ นี่
ยังเขารู้สึกว่าไอ้
ไม่มีโรงช้างเนาะ
ลงช้างไม่มีเลย <laughs> เวลามันจะ
ไม่มีไม่มี มันแฉะเนาะเวลาฝนตกช่วงนี้หน้าฝนด้วย วันนี้หน้าฝนตกแฉะ